สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบสอง นะครับ ตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็เป็นช่วงของ กลางสัปดาห์นี้นะครับ ก็คือวันนี้เป็นวันพุธนะครับ ก็ จะพยากรณ์นะครับในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่เกิดปีนักกษัตริย์นะครับ ท่านใดนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ แล้วเป็นการสนับสนุนเพจด้วย ก็ขอให้ท่านพิมพ์เข้ามาว่าท่านเกิดปีนักกษัตริย์ใดบ้างนะครับ เช่นท่านเกิดปีเถาะท่านก็พิมพ์ปีเถาะมา แล้วก็ขอขอบคุณหรือชื่อ หรือ ผมก็ได้ชื่อผมซินแสหลี่หมง หรืออาจารย์หลี่หมง หรือยังไงก็ได้นะครับ พิมพ์เข้ามานะครับ เพื่อ เป็นกำลังใจให้ผมและท่านก็จะมีเกณฑ์ได้เลขเด็ดด้วยนะครับ เลขมงคลนะครับ เป็นแนวทางในช่วงของกลางเดือนที่จะถึงนี้ แต่ท่านต้องไปทักใน inbox ผมนะครับ ผมจึงจะ ให้ เลขแนวทางได้นะครับ ก็เดี๋ยว รอจำนวนคนเข้ามาอีกสักนิดหนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะพยากรณ์นะครับ จะพยากรณ์ในครั้งนี้ก็คือผู้ที่เกิดปีนักษัตรนะครับก็คือสิบสองนักษัตรนะครับก็คือชวดฉลูขานเถาะมะโรงมะเสงมะเมียมะแม วอกระกาและก็จอกุลนั่นเองนะครับ ผมจะแบ่งเป็นทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดนะครับ สี่กลุ่มนะครับสี่กลุ่มแต่ในหนึ่งกลุ่มจะ มีสามนักกษัตริย์นะครับขอบคุณนะครับที่ทักทายเข้ามาขอบคุณนะครับ แต่ถ้าท่านใดอยากจะได้เลขมงคลที่เป็นแนวทางในช่วงของกลางเดือนนี้ก็พิมพ์เข้ามาสักสองข้อความนะครับแล้วก็ไปทักใน inbox ในเพจผมด้วยนะครับผมถึงจะ ให้แนวทางเลขได้นะครับก็เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งเนี่ยแหละเดี๋ยวจะเริ่มแล้วนะครับจะเริ่มจาก เอ่อ เดี๋ยวผมจะบอกกันนะครับมีทั้งหมดสี่กลุ่มนะครับเดี๋ยวจะจะเริ่มนะครับ เดี๋ยวจะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับบางท่านตามไม่ทันจริงฟังดูย้อนหลังได้ตลอดนะครับฟังดูย้อนหลังได้ตลอดนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับ อยากจะ ดูดวงเป็นการส่วนตัวก็ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือไม่ก็แอดเบอร์โทรเข้ามาได้นะครับผมก็ปักหมุดไว้แล้วนะครับก็ลองดูนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้น ถ้ามาดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะมีค่าครูต้องบอกไว้ก่อนนะครับ เอาละเดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มแล้วนะครับจะเริ่มแล้วนะครับกลุ่มแรกเนี่ย นะครับจะมีนักกษัตริย์ ดังต่อไปนี้นะครับก็คือมีปีฉลูนะครับปีละกาและก็ปีจอนะครับปีฉลู ปีละกา และก็ปีจอนะครับในช่วงของสัปดาห์นี้จนถึงกลางเดือนนี้นะครับก็คือ อยู่ในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับ ช่วงนี้ขอให้คุณนะครับตั้งใจนะครับทำงานอย่างเต็มที่หรือหน้าที่ของตัวเองที่ได้รับมอบหมายเนี่ยนะครับอย่างเต็มที่ เดี๋ยวท่านแต่ต้องใช้คำพูดดีๆเดี๋ยวจะมีเรื่องของเสน่หาจะได้เรื่องของงานเข้ามาเพิ่มเติมและแถมจะมีโบนัสเพิ่มด้วยนะครับขอให้ท่านขยันตั้งใจจะเน้นหนักไปเรื่องของหน้าที่การงานนะครับวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้พยายาม ทำทานกับสัตว์ จรจัดนะครับหมาแมวเนี่ย นะครับจะมีโชคเข้าหาด้วยในช่วงของกลางเดือนนี้นะครับก็คือมีปีฉลูปีละกาและก็ปีจอนะครับแต่จะเน้นหนักไปเรื่องของหน้าที่การงานนะครับเรื่องส่วนอื่นเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่หนักไปเรื่องของหน้าที่การงานรวมไปถึงคนโสดจะมีเพศตรงข้ามมาสนใจแต่จะมีจะเป็นลักษณะ ในการทำงานน่ะคือจะคนจะเข้ามาชอบเราเพราะงานเพราะเราเป็นคนมุ่งมั่นขยันนั่นเองเป้าหมายที่วางเอาไว้จะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดนะครับก็คือปีระกานะครับ ก็ขอผ่านไปนะครับในกลุ่มแรกนะครับ อยากเป็นกำลังใจให้ผมก็ช่วยพิมพ์มาสักนิดหนึ่งว่าท่านเกิดปีนักษัตรใดนะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความที่สองอะไรก็ได้ที่เป็นเชิงสร้างสรรค์นะครับและท่านก็ไปรับเลขเด็ด นะครับหรือเลขมงคลแนวทางนะครับ แนวทางเลขแนวทางใน inbox เดี๋ยวผมจะให้นะครับผม เอาละ เข้าสู่กลุ่มที่สองแล้วนะครับกลุ่มที่สองแล้ว กลุ่มที่สองเนี่ยจะบอกไว้ก่อนว่า ท่านใดนะครับมีปัญหาเก่าๆเนี่ยจะได้คลี่คลายจะได้เคลียร์ใจถ้ามีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่มีปัญหาความทุกข์ความไม่สบายใจนะครับในที่ บ้านตัวเองหรือครอบครัวตัวเองเนี่ยจะได้เคลียร์ใจและจะเปิดใจจะมีเรื่องดีเกิดขึ้นจากที่ทุกข์จะกลายเป็นสุขมากขึ้นจะเป็นลักษณะเรื่องครอบครัวความสุขความ ไม่เข้าใจกันและในสัปดาห์นี้จะเกิดความเห็นใจกันนั่นเองนะครับและถ้าอยากจะมีโชคในช่วงของกลางเดือนนี้ให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางที่อาศัยของเราที่เราอาศัยอยู่เป็นประจำนะครับจะมีโชคเกิดขึ้นนะครับพยายามเปลี่ยนน้ำเจ้าที่เจ้าทางบ่อยๆนะครับแล้วจะดีนะครับผมแต่ถ้าคนไหนมีหนี้สินอยู่ต้องพยายามรีบเคลียร์หนี้และจะดีขึ้นนะครับและปัญหา เรื่องต่างๆในนั่งหน้าที่การงานเนี่ย อาจจะยังคงแก้ไขได้ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของความรักซะมากกว่ากับภายในครอบครัวจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับในกลุ่มนี้ก็คือมีปีขานปีมะเมีย และก็ปีมะแมนะครับปีขานปีมะเมียและก็ปีมะแมนะครับ โดดเด่นที่สุดในกลุ่มนี้นะครับก็คือ ปี มะเมียนะครับปีมะเมียนะครับวิธีเสริมดวงก็คือพยายามไหว้เจ้าที่เจ้าทางหรือที่อาศัยหรือเจ้าที่เจ้าทางที่ทำงานของเราก็ได้ที่เราอยู่ประจำนะครับให้พยายามเปลี่ยนน้ำบ่อยๆมีผลไม้มีของไหว้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวกลางเดือนนี้มีเกณฑ์จะมีโชคก็ได้นะครับในกลุ่มนี้ที่ทวนจะจะทวนให้ทีนึงนะครับกลุ่มที่สองก็คือมีปีขาน ปีมะเมียและก็ปีมะแม่นั่นเองนะครับ โอเคแหละผมผ่านไปละสองกลุ่มท่านใดนะครับตามไม่ทันจริงฟังย้อนหลังได้นะครับ เอาละ เข้าสู่กลุ่มที่สามแล้วนะครับจะเน้นหนักไปเรื่องของอะไรโอ้จะเน้นหนักไปเรื่องของ ความคิดการกระทำที่รวดเร็วเกินไปคือช่วงนี้กลุ่มนี้นะครับทำอะไรอย่าประมาทมันจะเกิดความผิดพลาดต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุต้องระวังเรื่องงานทำอะไรที่รวดเร็วเกินไปต้องค่อยๆไตร่ตรองและต้องระวังเรื่องของคำพูดคำจาสำหรับบางคนนะครับต้องระมัดระวังจะเกิดการกระทบกระทั่งในที่ทำงานหรือการเดินทางไกลเนี่ยต้องระมัดระวังหน่อยนะครับก็คือมีปีกุลปีมะโลงและปีวอกตอนนี้ต้องตรวจรถตรวจลาดีๆหรือการทำงานต้อง ต้องใจเย็นๆนะครับต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่เช่นนั้นจะเกิดความสับเพร่ากับตัวเราเองบางทีลูกค้ารีบหรือ ผู้ร่วมงานของเรารีบเร่งให้เรารีบเคลียร์งานให้เร็วแต่บางครั้งเนี่ยการที่เรา เคลียร์งานเร็วเกินไปบางทีมันจะเกิดความสับเพร่ากับตัวเราเองและเกิดความผิดพลาดหรือของหายหรืออะไรต่างๆต้องดูดีๆอาจจะมีสิทธิ์ของหายก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็คือมีปีกุลปีมะโรงแล้วก็ปีวอกทำอะไรต้องใจเย็นๆเข้าไว้อย่าเพิ่งรีบร้อนหรืออะไรที่เป็นเป็น ธุรกิจที่มัน เสี่ยงๆอ่ะเลี่ยงไปได้ก่อนก็จะดีกว่านะครับในกลุ่มนี้กลุ่มนี้เบาบางที่สุดเลยก็คือปีกุลนะครับแต่ปีมะโรงกับปีวอกอาจจะพอๆกันแต่ปีกุลจะเบาบางเขานิดหนึ่งนะครับแล้ววิธีเสริมดวงนะครับ ให้ต้องไปไหว้ ที่ไม่ค่อยได้ไปมานานแล้วและเมื่อก่อนไปบ่อยต้องบอกไว้ก่อนนะครับเมื่อก่อนไม่ได้ไปมานานแล้วแล้วไม่ได้ไปมานานเลยนะครับแต่เมื่อก่อนเคยไปไหว้ประจำไปสักการะประจำให้กลับไปไหว้ซะและจะได้ดวงเปิดขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิด ไม่ค่อยได้ไปไหนเนี่ยก็พยายาม ไหว้ วัดที่อยู่ใกล้ๆก็ได้นะครับไหว้วัดที่อยู่ใกล้ๆก็ได้แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คือศาลหลวงพ่อเสือก็ดีเหมือนกันนะครับเพื่อให้เรา มี อำนาจมีพลังแล้วก็ทำอะไรให้คิดก่อนกระทำนั่นเองนะครับแล้วก็จะได้มีคนเกรงใจเราด้วยนะครับบางทีเราอาจจะรีบร้อนเพราะความเกรงใจเขาแต่เขาไม่เกรงใจเราอะไรประมาณนี้นะครับปีกุลเนี่ยจะเบาบางหน่อยนะครับส่วนปี วอกและปีมะโรงเนี่ยต้อง ใจเย็นๆเอาไว้อาจจะโดนติโดนว่าซะหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่เราต้องอย่าทำงานรวดเร็วจนเราผิดพลาดนั่นเองนะครับ โอเคแหละผมขอผ่าน กลุ่มนี้ไปนะครับกลุ่มที่สามไปเข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับท่านใดนะครับตามไม่ทันจริงฟังย้อนหลังได้นะครับ ฟังย้อนหลังได้ นะครับ กลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ แต่ถ้าท่านใดนะครับอยากจะได้เลขแนวทางเลขมงคลนะครับก็พิมพ์มาสักหน่อยนะครับว่าท่านเกิดปีนักษัตรอะไร นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่าขอบคุณก็ได้ชื่อซินแสหลี่หมงก็ได้หรืออาจารย์หลี่หมงก็ได้แล้วแต่ขออย่างน้อยๆสักคนละสองนะครับแล้วท่านก็ไปทักใน inbox ในเพจนะครับแล้วท่านจะจะได้แนวทางเลขแต่ถ้าท่านใดอยากจะเช็คดวงเป็นการส่วนตัวก็ แอด ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรผมเข้ามาก็ได้นะครับ เข้าสู่กลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้ว ว่าจะเป็นเช่นไรนะครับในช่วงของ กลางสัปดาห์นี้จนถึงกลางเดือนที่จะถึงนี้นะครับ ช่วงนี้เนี่ย จะเริ่มมี งานเข้ามาแล้วเริ่มการเงินเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับแต่ท่านต้อง เอาใจใส่คนที่เข้ามาหรือลูกค้าเก่าๆหรือคนเก่าๆที่เราเคยมีปฏิสัมพันธ์ในเรื่องของหน้าที่การงานดีๆนะครับคือเราต้องพยายามผลิตผลงานดีๆออกมานะครับเดี๋ยวเงินเดี๋ยวคุณจะได้โปรเจกต์ ชิ้นใหญ่ชิ้นดีเข้ามาและแถมจะมีโชคกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือเช่นบิดามารดาของเราเองพ่อแม่ของเรา หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือนะครับหรือผู้ร่วมงานที่โตกว่าเราอาจจะให้โชคกับเราก็ได้นะครับให้วิธีเสริมดวงเพื่อจะมีโชคในช่วงของกลางเดือนนี้สำหรับกลุ่มนี้นะครับคือให้ไปไหว้เทพที่เป็นองค์ผู้หญิงนะครับดูองค์เป็นองค์ผู้หญิงแต่ถ้าเป็นเทพที่เป็นผู้ชายหาองค์ที่ออกสีขาวนะครับและเราจะมีโชคเข้ามาแต่ตอนนี้ งานที่เคยซบเซาช่วงสัปดาห์นี้งานจะเริ่มดีขึ้นนะครับงานจะดีขึ้นแต่ ลูกค้าเนี่ยเขาจะจุกจิกกับเรานิดนึงหรือผู้ร่วมงานเราอาจจะจุกจิกนิดนึงแต่ว่าถ้าเราทำมาดีเราจะได้รับคำชมเป็นอย่างดีนะครับในกลุ่มนี้ก็คือมีปีเถาะ ปีมะเสง นะครับและก็ปี ชวดนะครับปีเถาะปีมะเสงและก็ปีชวดนะครับ กลุ่มนี้ เดี๋ยวจะมีงานเข้ามาและถ้าเราทำดีเรามีเกณฑ์ได้งานใหญ่นะครับมีเกณฑ์ได้งานใหญ่ขอให้ท่านตั้งใจนะครับอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรจุกจิกกวนใจง่ายแต่ก็ยังไงนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับกลุ่มนี้นะครับโดดเด่นที่สุดก็คือปีชวดนะครับปีชวดจะโดดเด่นที่สุดนะครับ ก็ยังไงก็แล้วแต่นะครับกลุ่มเนี้ยขอให้เราตั้งใจ ทำหน้าที่ดีแต่อาจจะเจอ เพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าเราอะมาทำให้เรารู้สึกแบบโอ้โหเขาเคี่ยวกับเราเหลือเกินแต่ถ้าเราทำผลงานได้ดี การที่เขาเคี่ยวเพราะเขาอาจจะมีงานใหญ่ๆมาให้เราทำนั่นเองนะครับก็คือมีปีชวดปีเถาะและปีมะเสงแต่โดดเด่นที่สุดก็คือปีชวดนะครับในกลุ่มสุดท้าย นะครับผมก็วิธีเสริมดวงก็แนะนำไปแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแต่ถ้าท่านใดนะครับตามไม่ทันจริงฟังอยู่ย้อนหลังได้นะครับถ้ายังไงนะครับผมซินแสหลี่หมงนะครับก็ขอ จะจบไลฟ์นะครับก็ขออวยพรขอให้ทุกท่านนะครับคิดหวังสิ่งใดนะครับขอให้ท่านประสบความสำเร็จกันนะครับขอให้ทุกท่านคิดดีและกระทำดีขอให้ท่านได้ในสิ่งที่ดีๆเอาไว้โอกาสหน้านะครับผมมีเวลาก็จะกลับมาพยากรณ์แบบนี้อีกนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกันมากๆนะครับเอาไว้ครั้งหน้านะครับค่อยมาถ้ามีเวลาก็จะมาไลฟ์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับ